ครับผมก็ ขอทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใน วันที่ 1 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งก็เป็น วันแรกนะครับ วันแรกเริ่มต้นของปี 2565 นะครับผมก็เป็นถือว่าเป็นการเปิดประเดิม คลิปวิดีโอแรกของปีนะครับ แล้วก็ ถือโอกาสได้ขอบคุณ สำหรับแฟนคลับผู้ที่ติดตามช่องของศรีธนญชัย168 Channel นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึง 5,100 Subscribe แล้วนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ในช่องของศรีธนญชัย168 Channel นี้ก็จะ รวบรวมนะครับรวบรวมพระเครื่องของทางจังหวัดบุรีรัมย์ หรือทางจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสุรินทร์ ทางนครราชสีมา หรือพระเครื่องที่เห็นว่า อาจจะนำมาชี้ตำหนินำมาให้ทุกท่านนั้นได้พิจารณานะครับผม <coughs> ซึ่งก็ได้เดินทางมาถึง 5,000 กว่า Subscribe นะครับ อย่างไรก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับได้ พระศิวลีนะครับ พระศิวลี ของหลวงปู่สุขธรรมโชโต วัดชิโนรสสารามกรุงเทพมหานครนะครับ ถือว่าเป็นงานชิ้นใหม่นะครับนี่ สี่องค์นี้นะครับนี่เป็นงานเก๊ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆก็จะได้นำ มาพูดคุยนะครับนี่หลวงพ่อพานี่ก็ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วนะครับ จุดจ่ายตังค์ดูอย่างไร อันนี้ก็เป็นเหรียญแมงดาใหญ่หลวงปู่ฤทธิ์นะครับ <coughs> แล้วก็ นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของศิวลีนะครับผม ศิวลีหลวงปู่สุขของวัดชิโนรสปี 12 นะครับ ปัจจุบันเนี่ย มีของเก๊ออกมาแล้วนะครับ ผมเราอย่าชะล่าใจนะครับว่ายังไม่มีของเก๊นะครับ เราอย่าชะล่าใจเพิ่นวันนี้นะครับได้โอกาสนะครับได้ โอกาสได้เช่ามาให้ทุกท่านนั้นได้รับชม นะครับว่างานเก๊เนี่ยตัวใหม่เขาทำมาอย่างไรนะครับ <coughs> เขาทำมายันกระทั่งโค้ดนะครับเนี่ย คำว่าชอรอเนี่ยครับชอรอนี่ ไม่ใช่โค้ดตอกนะครับ เป็นโค้ดที่แกะออกมาจากเครื่องนะครับผม นี่อย่างนี้ในเก๊ชัดเจนนะครับผม นะครับเก๊ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวขององค์ศิวลีนี่จะผอมนะครับ จะผอมรีบนะครับ แล้วก็ มวลสารก็จะอุดแปลกๆนะครับ เป็นอุด ขี้สนิมอุดดินสีดำ นะแล้วก็จะมีการตะไบแบบนี้นะครับโค้ดก็ไม่ใช่นะครับ <coughs> สังกัจจายวัดชิโนรสก็มีเก๊แล้วนะครับผมแล้วก็ศิวลี นะครับศิวลีนี่ก็ เก๊ตามมานะครับ อย่างไรก็ระมัดระวังนะครับในการเช่า นะครับผมเพราะว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยเป็น จะเรียกได้ว่าติดสายกลางแล้วก็ว่าได้นะครับ การนิยมเนี่ยไม่ได้จะนิยมแต่เฉพาะ เซียนพระในจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นนะครับ เมื่อเราพูดถึงเกจิ ของจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ไม่ว่าจะไปอยู่จังหวัดไหนๆในประเทศไทยนี้นะครับเมื่อพูดขึ้นมาจังหวัดบุรีรัมย์ คนทั้งประเทศรู้จักนะครับหลวงปู่ศุขธมฺมโชโตของเรานี่เพราะว่า เซียนพระภาคกลางนี่ก็ หันมาสะสมนะครับแล้วราคาเนี่ยแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ศุขนี่ก็ สวยๆเนี่ยก็ครึ่งล้านไปแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญ อัลปาก้าเหรียญรุ่น2นะครับ เนี่ยก็มีราคาสูงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลวงปู่ศุขเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นหลังๆนะครับรุ่นที่ ท้ายๆนะครับนี่ปี14นะครับ หรือวัดชิโนรสปี12นี่รุ่นท้ายๆนี่ครับก็ยังมีเก๊นะครับผม เรียกได้ว่าหลวงปู่ศุขนี่นะครับมีเก๊แทบทุกรุ่นนะครับผม มีเก๊แทบทุกรุ่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ผมก็พยายามนะครับพยายามที่จะ เช่างานเก๊งานที่ว่า ทำได้เหมือนนะครับมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมนะ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือท่านผู้ชมนั่นแหละครับ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือท่านผู้ชมที่กดติดตามนะครับแล้วก็จะได้เห็น งานต่างๆนะครับ ผมก็จะได้นำเอามาอัปเดตนะครับนำมาลงนำมา บอกกล่าวเล่า10ให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังนะครับนี่ดูกระแสโลหะนะครับผม งานที่เขาทำมานะครับถือว่ามีความลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยมีความลึก ทำตาทำเกตนะครับ แต่ว่าด้านหลังนี่เส้นผม <coughs> ในส่วนของพระศกนะครับ ผมนี่ก็จะเบลอนะครับนี่จะไม่เป็นจุดๆก็จะเริ่มเบลอนะครับ ของแท้นี่เม็ดกลมๆนี่เขาต้องกลม ทั่วศีรษะนะครับของพระศิวลีนะครับ แล้วองค์จริงเนี่ย จะอ้วนกว่านี้นะครับอ้วนกว่านี้ โค้ดเนี่ยบางองค์ก็ตอกบางองค์ก็ไม่ตอกนะครับไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือโค้ดเกนะครับผมโค้ดเนี่ยชอรอ ที่จริงเขาจะนิยมตอกครั้งเดียวนะครับชอรอยอมมาจากชิโนรสสารามนะครับแต่ว่านี่นี่เบิ้ลนะครับ ไม่ใช่การตอกนะครับเป็นการที่ว่า นำเครื่องนะครับมาแกะชอรอหรือเป็นโค้ดก็โค้ดปลอมนะครับโค้ดที่จริงเนี่ยเขาจะตอกชิดกันนะครับ จะตอกชิดกันเขาจะไม่เว้นห่างแบบนี้นะครับ ถ้าโอกาสหน้าได้งานที่เป็นตัวจริงนะครับงานแท้นี่ จะได้นำมาลงเปรียบเทียบนะครับนำมาลงให้ทุกท่านนั้นได้รับชมนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ถือโอกาสนะครับได้มาบอกมาแจ้งนะครับว่า แบบนี้นะครับเริ่มมีเยอะแล้วนะครับผม เริ่มมีเยอะแล้วนะครับงานเก๊เนี่ยอย่างไรก็จะเช่าจะหาก็พิจารณานะครับพิจารณา ดูสักหน่อยนะครับเพราะว่า พระเครื่องของหลวงปู่สุขเนี่ย ของเก๊เนี่ยก็ เยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ พูดคุยนะครับลงเป็นคลิปวิดีโอแรกของปี 2565 เนี่ยครับผมแล้วก็ได้ถือโอกาสขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับครบ 5,000 Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ